วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็นแต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ ก่อนคิด หลังคิด เมื่อหยุดความคิดเสียทั้งหมด คือก่อนที่จะคิด ณ ขณะนั้น ก็ให้ลองสังเกตดู จิตใจของเรา ทำความเข้าใจเสียให้ชัดๆ เมื่อหยุดคิดหยุดปรุงแล้ว มันมีอะไรให้ต้องคิดเป็นอะไรอีกไหม นั่นแหละ หาให้เจอในสิ่งที่คำพูด ภาษา หรือความหมายใดๆก็ตาม ไม่สามารถจะใช้แทนสิ่งนั้นได้ เมื่อถอยหลังกลับมาสู่โลกมายา เพื่อจะอธิบายตามวิถีโลกสมมุติ ตามความเคยชิน ของการใช้ความคิด แบบปกติของเรา ถ้าจะให้กล่าวว่า มันยังมีจิตอยู่ ก็ต้องถามตัวเราเองอีกว่า มันยังจะมีจิตชนิดไหน เกิดขึ้นมาอีกได้ล่ะ ในขณะที่เราหยุดคิดนั่น นั่นแหละ เวลาฝึกฝนตามองค์วิชาจิตสู่จิต เมื่อชำนาญการแล้ว ในจิตที่ฝึกฝนจนเกิดเป็นวสีแล้ว คุ้นเคยแล้ว ที่ว่าว่างอย่างรู้ นั่นแหละ มันไม่ต้องพูดจาอะไรออกมา มันก็รู้อยู่อย่างเงียบๆนี่แหละ เหตุนี้ ต้องกล่าวสำทับลงไปว่า มันรับรู้ได้เฉพาะตนนะ ในความเข้าใจนี้ อาจจะเหมือน หรือไม่เหมือน กับของใครๆเขาเลยก็ได้ แต่ถ้าทำให้เกิดความเข้าใจ ถอดถอนละวางได้จริงๆตามที่รู้อุบายนำมาฝึกฝน และเข้าใจจนแจ่มแจ้ง สามารถวางความยึดถือลงได้ มันก็จบเหตุได้เช่นกัน แต่ก่อนจะรับรู้ จนจิตไร้การยึดถือนี้ มันเป็นธรรมดา ของเรื่องระหว่างทางในการฝึกฝน ที่ล้วนต้องผ่านการกล่าวถึง การรับรู้ ถึงจิตแบบปรุงแต่งต่างๆนานา ตามวิถีสมมุติ มาอย่างหลากหลายชนิด นั่น มันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นไปตามธรรมชาติ ตามอุบายที่ครูบาอาจารย์สายละวาง ท่านได้คิดค้นอุบายจากประสบการณ์ของท่าน นำมาชี้ทางบอกไว้ ดังนั้น ในทุกๆอุบาย ของสายมรรคจิต ที่แตกหน่อมาจากอริสัจสี่ การแก้เหตุแห่งทุกข์ จึงล้วนมีเจตนาเดียวกันทั้งนั้น คือให้ละ ให้ปล่อย ให้วาง ให้วางจากความยึดถือโลกมายานี้เสีย นี้ฉันก็แค่ขอยืมสิ่งสมมุติมากล่าวนำทาง ตามประสบการณ์ของฉันเช่นกัน ก็อย่าไปหาความจริงแท้จากมันเขาละ มันพลาดตั้งแต่เริ่มคิดแล้ว นี่แหละ วิถีของโลกมายาละ วันนี้ฉันก็สังเกตรู้ดูจิตใจของฉันไป ดูมันไปตรงๆนี่แหละ ก็ไม่เห็น มันจะหนัก มันจะเบาเลยนะ นอกจากเวลาที่ฉันคิด ให้ค่ามันแบบสมมุติเท่านั้น เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆ ที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี